นะครับเพราะนั้นเวลาเอาสไลด์ขึ้นดูเนี่ยขอให้ดูตรงตำแหน่ง ตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้อย่าไปดูไอ้สีน้ำเงินเหล่านี้นะครับอันนั้นจะเป็นลิมโฟไซต์เป็นส่วนใหญ่ โอเคนะครับเพราะนั้น ลองมาดูหน้าตาของเซลล์ จากในกล้อง จากหัวกำลังขยายต่ำเนี่ยนะครับที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือเนื้อด้านนอกหรือ cortex ของตัว lymph node นะครับเนื้อด้านนอกหรือ cortex ของ lymph node นะครับที่เป็นสีน้ำเงินปื้นๆเยอะๆเนี่ย ส่วนเนื้อด้านในมันที่สีจางเนี่ยก็คือตรงบริเวณนี้ นะครับที่เป็นสีจางเนี่ยก็คือบริเวณนี้เพราะฉะนั้นหาเนื้อตรงตำแหน่งนี้ให้เจอนะครับซึ่งจะอยู่ตรงกลางตัว section เลย นะครับแล้วก็อันนี้คุณต้องใช้หัวกำลังขยายถึงหัว40ซึ่งแม้จะเป็นหัว40เองบางทีเนี่ยก็จะดูเซลล์เหล่านี้ค่อนข้างยาก โอเคนะครับ จากหัวกำลังขยายประมาณ40เนี่ย เราเลือกดูในนี้มันจะมีเซลล์อยู่หลายตัวนะครับแต่ตัวที่เป็นลักษณะของพลาสมาเซลล์ที่เด่นเลยก็คืออย่างตัวที่ปลายเข็มชี้ตรงนี้ ตัวนี้นะครับที่ปลายเข็มชี้ ลักษณะของมันเลยก็คือนะครับนิวเคลียสมันเนี่ยจะติดสีเข้มแล้วก็อยู่ที่ชิดขอบของเซลล์ด้านหนึ่งไซโตพลาซึมที่เหลือก็จะเป็นสีม่วงเข้ม นะครับแล้วบริเวณใกล้ๆกับนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นรอยขาวๆที่เราเรียกว่า negative Golgi นะครับอันนี้จะเรียกว่าพลาสมาเซลล์ซึ่งมีอยู่ เยอะพอสมควรกระจายกระจายอยู่ นะฮะ ก็เลือกเซลล์ลักษณะอย่างนี้ดู นะครับเซลล์ตัวอื่นที่ไม่เข้าเขาเนี่ยอาจจะเป็นแค่ลิมโฟไซต์ธรรมดานะครับก็ไม่ต้องดู เลือกเฉพาะตัวที่มีลักษณะเด่น ให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้จริงๆก็เป็นพลาสมาเซลล์นะครับแต่มีการแบ่งตัว มันก็จะมีนิวเคลียส2นิวเคลียสให้เห็นนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาดูนะครับมันไม่ได้มีอยู่ทุกตัวนะครับมีแค่บางตัวเอง เพราะนั้นนะครับเลือกดู นะครับเลือกดู หรืออย่างตัวนี้ก็ใช่นะครับ ตัวใหญ่ๆนี่อีกตัวหนึ่งนะครับและ negative Golgi ก็จะเป็น สีขาวๆใกล้ๆนิวเคลียสนะฮะอันนี้ให้คุณดูในตัว สไลด์นะครับใน PowerPoint อีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นหัวกำลังขยายร้อยนะครับก็จะเห็นชัดแล้วก็ลองเปรียบเทียบ นะครับหรืออย่างตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับก็เป็นพลาสมาเซลล์ ต่อไปตัวที่3นะครับก็คือในส่วนของตัวที่เป็น white blood cell นะครับตัวที่เรียกว่าเป็น eosinophil สไลด์อันนี้นะครับ eosinophil เนี่ยเราเอามาจากในส่วนของใบหูในม้า นะครับใบหูในม้า ซึ่งมันเกิดเนื่องจากว่า ม้าเนี่ยมันโดนยุงกัดที่ใบหูนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดการแพ้มันก็จะมี eosinophil เนี่ยมาอยู่เยอะอันนี้เป็นใบหูนะครับตัดแล้วไอ้ที่เป็นเส้นตรงกลางตรงนี้ก็คือตัวกระดูกอ่อนมันนะครับ elastic cartilage ด้านหนึ่งก็เป็นผิวหนังอีกด้านก็เป็นผิวหนังระหว่างนี้ที่เป็นสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ connective tissue นะครับซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่มีเส้นเลือดแล้วก็มี eosinophil เนี่ย หลุดออกมาอยู่ภายนอก นะครับถ้าดูจากในกล้อง ดูจากหัวกำลังขยายต่ำก่อนนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะเห็นเลยก็คือนะครับใบหูเนี่ยมันจะมีผิวหนังอยู่2ด้านก็คือด้านนี้ด้านหนึ่ง ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับแกนกลางตรงนี้ก็เป็น cartilage นะครับ elastic cartilage แล้ว ก็จะมีในส่วนของ connective tissue เนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะไปหมดนะครับตำแหน่งที่เราจะให้ดูก็คือ connective tissue แถวๆนี้ นะฮะ ก็ปรับหัวกำลังขยายไปที่หัวประมาณหัว10นะครับเมื่อปรับกำลังขยายไปแล้ว นะครับก็ลองเลือกดูบริเวณที่มันจะมีเม็ดสี ส้มๆนะครับ กระจายตัวอยู่ นะครับเหมือนอย่างตรงตำแหน่งเนี้ย นะครับ ที่หัวกำลังขยาย40เนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างจะชัด นะครับ เป็นเม็ดออกสีส้มแดง นะครับ สีส้มแดงเหมือนอย่างที่เห็นอันนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น eosinophil นะครับ eosinophil ซึ่งลอดออกมาจากเส้นเลือด นะครับลอดออกมาจากเส้นเลือดแล้วก็เข้ามาอยู่ในบริเวณ connective tissue เหล่านี้ นะครับเป็นเม็ดสีส้มแดงเนี่ย เห็นนะครับกระจายอยู่กันหมดส่วนที่เป็นสีแดงๆเหล่านั้นเนี่ยเป็น ทั้ง ในส่วนของกล้ามเนื้อด้วยในส่วนของตัว connective tissue ด้วยนะครับอันนั้นก็คงไม่ต้องดูนะครับให้ดูในส่วนที่เป็นเนี่ยเม็ดสีแดงๆเหล่านี้นะครับก็เป็น eosinophil โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในสไลด์นะครับ ส่วนของเซลล์อีก2ตัวก็คือ adipocyte นะครับกับในส่วนของตัว macrophage นะครับ adipocyte ที่เราจะให้ดูเนี่ยมาจากสไลด์ กล่อง B นะครับหมายเลข4เป็นบริเวณลิ้นนะครับซึ่งตัดแล้วเนี่ยมันจะมี loose connective tissue แทรกอยู่ระหว่าง กล้ามเนื้อลิ้นนะฮะที่เราเรียกว่า lingual muscle เป็น skeletal muscle นะครับก็จะมี adipose tissue นะครับ ซึ่งจะมี adipocyte เนี่ยอยู่ในนั้นเยอะ นะครับ ตัว macrophage เนี่ยก็เป็นสไลด์มาจากกล่อง A หมายเลข1นะครับ label ว่า uterus นั้นก็คือเป็นตัวมดลูกของสุนัขนะครับมันมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะเข้าใจว่าอย่างเป็นมดลูกอักเสบ แล้วก็ทำให้ผนังตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเซลล์ macrophage เนี่ยแทรกอยู่ในระหว่างผนังมดลูกตรงนี้เต็มไปหมด สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวเซลล์ macrophage เนี่ยมันจะมีไซโตพลาซึมซึ่งมี brown granule นะครับ granule สีน้ำตาลเนี่ยอยู่เต็มไปหมด คราวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูสไลด์นะครับ เอาแผ่นแรกก่อนนะครับก็คือส่วนของลิ้น ลิ้นนะครับที่เราให้ดูเนี่ยอันนี้เราตัดมาทั้งอัน นะครับ โดยจะเห็นว่ามันจะมีอยู่2ด้านนะครับคือด้านที่มีรอยหยักเยอะๆอันเนี้ย เป็นผิวด้านบนนะครับ คุณก็ลองและให้เพื่อนแลบลิ้นดูนะครับด้านบนมันจะเป็นหยักๆสาบๆเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น papilla นะครับอันนี้คือผิวด้านบน แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นผิวด้านล่างซึ่งจะเรียบกว่านะครับไม่เป็น ตัว papilla ให้เห็น แกนกลางเหล่านี้เป็น skeletal muscle นะฮะหรือเรียกว่า lingual muscle ก็คือกล้ามเนื้อลิ้นเต็มไปหมด ในระหว่างกล้ามเนื้อที่เป็น skeletal muscle เหล่านี้จะมี adipose tissue หรือตัวเนื้อไขมันนะครับสะสมอยู่ adipose tissue ก็มี adipocyte นะครับเหมือนอย่างที่ชี้ตรงนี้ก็คือตำแหน่ง adipocyte นะครับก็ปรับหัวกำลังขยายไปนะครับหัวกำลังขยายประมาณ10เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ มันมีลักษณะเหมือนกับเป็นวงหลายอันเนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะครับก็ปรับหัวกำลังขยายขึ้นไปที่หัว40นะครับคุณจะเห็นตัว adipocyte นะครับมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ลักษณะมันก็คือเหมือนกับเป็นวงแหวนนะครับไซโตพลาซึมมันมี lipid droplet หยดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวไซโตพลาซึมจริงๆเนี่ยจะถูกเบียดไปด้านข้างนะครับนิวเคลียสก็ถูกเบียดไปด้านข้างเช่นกัน นะครับเหมือนอย่างอันเนี้ย นะฮะเราก็จะเห็นว่านิวเคลียสมันเนี่ยโดนเบียดมาอยู่ด้านนี้ นะครับส่วนเม็ดที่เป็นสีขาวตรงนั้นก็คือเป็น lipid droplet โอเคนะครับเพราะนั้นเวลาออกสอบ นะฮะถ้าเขาชี้แล้วก็ name the cell ก็ตอบ adipocyte แต่ถ้าบอกว่า tissue ก็คือ adipose tissue นะครับ อันนี้ดูไม่ยาก มาสุดท้ายเลยก็คือตัว macrophage นะครับ ตัว macrophage ซึ่งอยู่ในผนังของมดลูก นะครับอันนี้เป็น uterus นะครับ ซึ่งตัดมาลักษณะมันคือมันเป็น uterine horn ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น ท่อนยาวๆนะครับกลมๆคล้ายกับ ท่อน้ำเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นเนื้อข้างในมันนะครับในส่วนนี้ก็เป็นด้านนอกของมันนะครับตัว macrophage เนี่ยจะอยู่ในนี้ นะครับในชั้นที่อยู่ด้านตรงที่เป็นแดงๆตรงนี้เยอะ นะฮะเนื่องจากว่าในลูเมนของมันตรงนี้เนี่ยมันมีการติดเชื้อขึ้นเพราะนั้น macrophage ก็จะเข้ามาตรงแสบเนี่ยก็เพื่อมาจับกินแบคทีเรีย นะ ก็ปรับหัวกำลังขยายลงไปนะครับขอให้ใช้หัวกำลังขยายประมาณสักหัว10 4 4 10ดูก่อนนะครับแล้วก็เลือกตรงบริเวณซึ่งมันจะมีเป็นเหมือนกับสีน้ำตาลน้ำตาลกระจายกระจายอยู่ ดูที่หัว 40 เนี่ยนะครับ คุณจะเห็นว่า อย่างตัวเนี้ยนะครับ เป็นส่วนของตัว macrophage นะครับเซลล์ก็จะมี นิวเคลียสกลมนะครับไซโตพลาซึมเนี่ยจะใสนิดนึงแล้วก็จะเห็น granule สีน้ำตาลนะครับ มันก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นขนาดอีกส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าอย่างตรงนี้ก็เป็น macrophage อีกตัวหนึ่งเช่นกัน ซึ่งเราสามารถจะบอกได้ก็โดยอาศัยดูจากในส่วนที่การมันสะสม granule สีน้ำตาลเนี่ย ที่มันกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเยอะๆเนี่ย นะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ในไซโตพลาซึมมันเนี่ยเป็นตัวบ่งบอก นะอันนี้มันมีเยอะนะครับเนื่องจากว่า มันมีการติดเชื้อแล้วก็มีการจับกินแบคทีเรียสิ่งแปลกปลอมเข้าไป เราก็จะเห็นเซลล์ที่มี granule เหล่านี้ซึ่งก็คือ macrophage เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเต็มไปหมด นะครับที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลเหล่านี้ โอเคนะครับ ก็ดูไม่ยากเช่นกันเพราะเป็นสไลด์ที่หาตรงเฉพาะมีตำแหน่ง ที่เป็นในส่วนของตัว macrophage มากๆเนี่ยมาให้ดู คราวนี้เราจะมาดูในสไลด์เซตที่2นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกือบจะเรียกว่าซ้ำกับเซตแรกนะครับ ในบางส่วนซึ่งคุณดูไปแล้ว แต่คราวนี้เอาอันแรกอันที่2เลยนี่จะเน้นในเกี่ยวกับเรื่องของเส้นใยไฟเบอร์ นะครับ คอลลาเจนไฟเบอร์กับ elastic fiber ซึ่งอยู่ในสภาพของ loose connective tissue หรือตัวพังผืด ที่เราเอามาแผ่ออกย้อมสีนะครับแล้วก็ พอย้อมสีเสร็จเราก็เอามาดูเลยไม่มีการตัด section นะครับด้วยใบมีดอะไรทั้งสิ้น ก็จะเห็นสภาพในลักษณะที่มันเป็นสภาพจริงๆ นะครับ สไลด์อันนี้เวลาดูนะครับ ใส่ในกล้องหัวกำลังขยายต่ำๆเลย นะครับเริ่มดูจากหัวกำลังขยายต่ำๆก่อน สิ่งที่คุณเห็นก็คือว่ามันเป็นปื้นของเส้นใยไฟเบอร์ เต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้เซลล์เนี่ยถามว่ามีไหมมีนะครับอยู่ระหว่างเส้นใยไฟเบอร์เหล่านี้แต่ตัวเส้นใยเนี่ยเห็นชัดกว่า ก็ปรับหัวกำลังขยายขึ้นไป นะครับ ดูจากหัว 10 ก่อนก็ได้นะครับจากหัว 10 ก่อนก็ได้ จะเห็นว่าตัวเส้นใยไฟเบอร์เนี่ยมันจะมีบางเส้นที่เป็นเส้นตรงเดี่ยวๆนะครับ เหมือนอย่างเส้นอันเนี้ยนะครับที่เป็นเส้นตรงเดี่ยวๆเหมือนกับเส้นผม นะฮะอันนี้เป็น elastic fiber นะครับเป็น elastic fiber แต่ถ้าเผื่อเป็นปื้นสีชมพูชมพูนะครับอันนี้จะเป็น bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์ ก็ดูที่หัวกำลังขยายประมาณ 40 ก็ได้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะมีความต่างกันนะครับ ก็คือถ้าเผื่อมันเป็น ปื้นหนาๆอย่างอันนี้ หรืออย่างอันเนี้ยนะครับ อันนี้จะเป็น bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์ ส่วนถ้าเผื่อเป็น elastic fiber เองจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะออกเป็นเส้นเดี่ยวเล็กๆนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งมาเดี่ยวๆ นะครับ เซลล์ที่คุณเห็นอยู่นี้จะเห็นแต่นิวเคลียส นะครับ ก็เป็นไฟโบบลาสต์ บางอันที่สีเข้มก็เป็น fibrocyte นะครับ จะมีเซลล์อื่นก็ได้ histiocyte plasma cell อะไรอยู่ในนี้ แต่เราไม่ต้อง identify นะครับ อันนี้ ต้องการให้ดูแค่ว่าคอลลาเจนไฟเบอร์กับ elastic fiber ที่อยู่ในส่วนเนื้อเยื่อพังผืดจริงๆเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไร คราวนี้ เราลองมาดูอีกอันหนึ่งก็คือว่าดูในลักษณะของตัว คอลลาเจนกับ elastic fiber แต่ว่าจะเน้นคอลลาเจนส่วนใหญ่นั่นก็คือ ตัวคอลลาเจนไฟเบอร์ที่อยู่ใน connective tissue ไม่ว่าจะเป็น loose หรือ dense irregular connective tissue นะครับ สไลด์ที่ดูไปแล้วก็คือสไลด์ ลำไส้นะครับกับส่วนของผิวหนัง เพราะนั้น เหมือนอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าในส่วนของลำไส้เองเนี่ย นะครับ นะครับที่เห็นเป็นคลื่นๆเหล่านี้ก็คือ bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์ ถามว่ามี elastic fiber ไหมมีแต่น้อยแล้วมองไม่เห็นนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นแต่ bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ เหมือนกับ skin ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของ skin เนี่ย นะครับตัวนี้ก็เป็นพวก bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์ทั้งนั้นแหละ เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสภาพของตัวคอลลาเจนไฟเบอร์ที่เราพบอยู่ทั่วๆไป คราวนี้มาดูสไลด์อีกชุดหนึ่งซึ่งจะค่อนข้างยากเลยก็คือตัว elastic fiber เราไม่มีให้ดูเป็นตัวไฟเบอร์จริงๆนะฮะเราให้เป็นก็คือเป็น elastic sheet ซึ่งจะอยู่ในเส้นเลือดแดงใหญ่ที่เราเรียกว่า aorta โดยสไลด์นี้เราจะค่อยๆดูนะครับ เซตที่ 34 35 และ 36 นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็เป็นตัวอย่าง elastic fiber ที่อยู่ในตัว elastic cartilage นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในตัว cartilage ที่อยู่ใน ใบหูม้า นะครับ เอามาดู 34 35 36 ก่อนนะครับ 34 เนี่ยเป็น aorta ที่ย้อมด้วยสี H&E ธรรมดานะครับ ตัวนี้คอลลาเจนจะติดสีออกเป็นชมพู นะครับ elastic ก็เป็นสีชมพู เพราะนั้นดูจากกันเนี่ยยากพอสมควรนะครับ แต่ความใสความเข้มเนี่ยต่างกัน อีกอันหนึ่งก็คือย้อมด้วยสี 35 นะฮะ trichrome อันนี้จะย้อมเอาในส่วนของคอลลาเจนเนี่ยออกมาออกเป็นสีฟ้า elastic ก็จะออกเป็นสีชมพูจางๆ 36 ย้อมด้วย Weigert อันนี้จะทำให้ตัว elastic fiber เนี่ยติดสีเข้ม เพราะนั้นเราจะดูจากในส่วนของที่เห็นชัดที่สุดก่อนก็คือย้อมด้วยสี Weigert นะครับ เส้นเลือดแดงที่เราตัดออกมาตรงนี้เนี่ย เราตัดในลักษณะที่เป็น cross section นะครับ ตัดลักษณะเป็น cross section ซึ่งผนังเส้นเลือดแดงมันเนี่ยจะค่อนข้างหนา นะครับ แล้วก็จะมีชั้นตรงกลางเนี่ย ซึ่งจะมีในส่วนของตัว elastic sheet นะครับ อยู่เต็มไปหมด แล้วการย้อมสีพิเศษนี้เราจะทำให้เห็นว่า elastic sheet เหล่านี้เนี่ย มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นเส้น หรือเป็นแผ่นนะครับ ที่แทรกอยู่ระหว่าง smooth muscle เต็มไปหมด อย่างในภาพนี้นะครับ จากหัว low power อันนี้เป็นผนังด้านในนะครับ เป็นผนังด้านนอก แล้วก็ตัว elastic fiber เนี่ยจะอยู่ในชั้นนี้เต็มไปหมด ก็ปรับหัวกำลังขยาย นะครับ เพิ่มขึ้นไป นะครับ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพิ่มไปที่หัว 40 เห็นนะครับว่าที่เป็นเส้นสีน้ำตาลเหล่านี้ นะครับ พื้นเป็นเส้นสีเขียว เป็นพื้นสีเขียวนะครับ เส้นสีน้ำตาลอันนี้คือ elastic sheet นะครับ elastic sheet สังเกตมันดูนะครับ มันจะหยักๆเหมือนกับเส้นมาม่า นะครับ มันจะหยักๆในลักษณะนี้ เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปดูในสไลด์ที่ย้อมอีกสีอื่นเนี่ยนะครับ สีมันจะไม่ชัดเจนอย่างนี้ นะครับ เพราะนั้นถ้าเบื่อในกล้องถามนะครับ ก็ name structure at the pointer ก็คือ elastic sheet นะฮะ ถ้าย้อมด้วยสีอื่นๆนะครับ เส้นย้อมด้วยสีไตรโครม นะครับ สีไตรโครมจะทำให้คอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ยออกเป็นสีฟ้า แทรกอยู่ระหว่างนี้นะครับส่วน elastic fiber อันนี้เนี่ยจะออกเป็นสีออกแดงๆนิดนึงนะครับแต่ความยากมันมาอยู่ตรงที่ว่าไอ้สีแดงเนี่ยที่เป็นพวก smooth muscle มันก็สีแดงเหมือนกัน นะครับ ก็ให้สังเกตเส้นสีแดงอันนี้ นะครับ เล็กๆอันเนี้ย ก็เป็น elastic sheet อีกเช่นกัน เห็นนะครับเส้นสีแดงที่อยู่ปลายเข็มชี้ อันนี้เป็น elastic sheet โอเคนะครับคราวนี้ลองมาดูว่าถ้าย้อมด้วยสี H&E ธรรมดาหน้าตามันจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณจะเห็นเลยก็คือว่าตัว Elastic Sheet อันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะออกเป็นสีชมพู ปนกับคอลลาเจนที่เป็นสีชมพูเหมือนกัน นะครับตัวนี้เป็น Elastic Sheet อันนี้ก็ใช่ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Elastic Fiber หรือ Elastic Sheet ที่พบอยู่ในเส้นเลือดแดงใหญ่ คราวนี้มันก็จะมีในส่วนของตัว Elastic Fiber เช่นกัน ที่นะครับไปอยู่ที่ในส่วนของ Cartilage นะครับ ซึ่งที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูอันนี้เนี่ย นะครับเราย้อมด้วยสีไวเกิดเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นออกเป็นสีน้ำตาลดำนะครับกระจายกระจายกันอยู่ในส่วนของตรงนี้ นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว Elastic Fiber อันนี้จะเรียกเป็นไฟเบอร์แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เรียงกันเป็นแผ่นๆนะฮะ จะเป็นลักษณะเส้นใยไฟเบอร์สีน้ำตาลดำเนี่ย นะฮะ ต่อไปก็คือในส่วนของตัว Reticular Fiber นะครับ อันนี้ก็ต้องย้อมสีพิเศษเช่นกันถึงจะมองเห็น นะครับเราใช้สไลด์ A2 นะครับตัดมาจากในส่วนเนื้อเยื่อตับ นะครับแล้วก็ย้อมด้วยสี ไวเกิด อันนี้หัวกำลังขยายต่ำก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ ตอนนี้จะใช้หัวประมาณกำลังขยาย 40 นะครับ แล้วตัว reticular fiber เนี่ยที่คุณจะเห็นเนี่ย เป็นเส้นดำเล็กๆตรงนี้นะครับ นะครับหรือเส้นสีดำเล็กๆตรงนี้ นะฮะคือ reticular fiber ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโครงร่างเพื่อให้เซลล์ นะครับเซลล์ของตับเนี่ยมันมาเกาะอยู่เพื่อคงรูปร่างอยู่ได้ นะครับอันนี้ reticular fiber นะครับ สไลด์เซตต่อไปนะครับก็จะเป็น เซตเดิมนั่นแหละนะครับก็คือในส่วนของ loose connective tissue คุณดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของ dense irregular connective tissue เราก็ยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วในส่วนของ skin นะครับ ในส่วนของ skin เอง dense irregular connective tissue คราวนี้เราจะมาดูในกลุ่มของตัวที่เป็น dense regular connective tissue ซึ่งอันที่จะให้ดูเลยก็คือมี2ส่วนนะครับ ที่เป็น elastic type นะครับกับที่เป็น collagenous type นะครับภาพของ dense irregular connective tissue เนี่ย หน้าตาก็จะเห็นอย่างในภาพนี้นะครับ สานกันเป็นร่างแห นะครับเต็มไปหมด แต่พอเป็น dense regular connective tissue เช่นกันแล้วก็เป็น collagenous type นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เป็นเส้นตรงๆซึ่งอันนี้นะครับขยายให้ดูที่หัวกำลังขยาย40 เห็นไหมครับ เป็นปื้นหนาๆเป็น bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์ เซลล์นะครับซึ่งเป็นตัวรีๆอยู่ขอบๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น fibrocyte แต่เราเรียกว่า tendinocyte นะครับคราวนี้คุณสังเกตนะครับในระหว่างรอยแยกของ bundle ของคอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ย คุณจะเห็นคอลลาเจนไฟเบอร์จริงๆมันที่เป็นเส้นใยไฟเบอร์เนี่ยก็คือเส้นเล็กอันเนี้ยปลายเข็มชี้ เล็กนิดเดียวนะครับเพราะนั้นสังเกตขนาดของมันนะครับ เส้นใยไฟเบอร์ตรงรอยแยกตรงนี้มันจะมีเส้นขนาดเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะให้ดูเปรียบเทียบกับที่เป็น Dense Regular Connective Tissue ที่เป็น Elastic Type นะครับว่ามันต่างกัน นะครับตัวนี้เป็น Elastic Type นะครับ พอดูด้วยหัวกำลังขยาย 40 จะเห็นนะครับว่าเส้นใยไฟเบอร์มันเนี่ย มีความหนา นะครับอันนี้คือ1ไฟเบอร์ นะครับเป็น1ไฟเบอร์เพราะนั้นจะหนามาก นะครับก็จะเป็น Dense Regular Connective Tissue Elastic Type ต่างจากในส่วนที่เป็น นะครับ collagenous type นะครับเพราะจะเห็นว่าตรงรอยแยกเนี่ย นะครับเส้นใยไฟเบอร์จะเป็นเส้นฝอยเล็กๆนะครับไม่เหมือนกัน ต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือสไลด์ทั้งหมดที่เราจะดูกันวันนี้นะครับก็ขอให้เริ่มต้นลงมือดูได้เลย